สวัสดีครับพี่น้อง ผมแดเนียล นาสุนิน ยินดีต้อนรับเข้าช่องครูสอนคนตาบอด บ่ได้สอนคนตาบอดแท้ๆ สอนคนตาบอดก็คือใจบอด ผมนี่นะ ตาบอดมา 58 ปี ตั้งแต่อยู่ศาสนาพุทธ บ่ได้หมายความว่าบอดหน่วยตานี่ดอก บอดอยู่ที่ใจ เพราะว่าเชื่อผิดพระเจ้า พระเจ้าอยากให้ผมนี่นะ สอนคนตาบอด ก็เพราะว่าหลายๆ ท่าน หลายๆ อาจารย์ ปฏิเสธคำสอนของพระเยซู ปฏิเสธข้อความของพระเยซูที่สอนไว้อยู่ในพระคัมภีร์ ถึงแม้ท่านจะฮู้พระคัมภีร์หรือจะฉลาดเท่าใดนะ ความฉลาดของมนุษย์นี่นะ ถ้าหากเข้าใจพระคัมภีร์นะ ต้องพระวิญญาณบริสุทธิ์สอน เพราะฉะนั้นแหละมื้อนี้นี่ผมอยากจะอธิบายเรื่องภาษาแปลกๆ ภาษาแปลกๆ นี่สำคัญนะพี่น้อง ถ้าหากพี่น้องบ่เว้าภาษาแปลกๆ พี่น้องจะบ่ได้ฤทธิ์และอำนาจของพระเจ้า กิจการบทที่ 1 ข้อที่ 8 นะ พวกท่านจะได้รับฤทธานุภาพ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาเหนือท่าน และพวกท่านเนี่ยจะเป็นพยานให้แก่เฮา
พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมกิจการ กิจการบทที่ 1 สัญญาจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
และก็จากนั้นนะ พระเยซูถูกรับขึ้นไปสวรรค์ เขาก็รอตามพระเยซูสั่ง เขารอ 10 วันพุ้นนะ เพื่ออยากได้อะนะ ฤทธานุภาพของพระเจ้านะ อยู่ในกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 เขาก็เห็นลมพายุพัดสะเทือนไปทั่วบ้านทั่วเฮือน และก็เขาเห็นเปลวไฟคือกันกับลิ้นกระจายไปทั่วทุกคน และก็ทุกๆ คนนะเว้าภาษาแปลกๆ พระเจ้านะพาเว้า
กิจการบทที่ 2 การเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อวันเทศกาลเพนเทคอสต์มาถึง พวกสาวกรวมตัวอยู่ในสถานที่แห่งเดียวกัน ในทันใดนั้นมีเสียงมาจากฟ้า เหมือนเสียงพายุแรงกล้า ดังก้องทั่วตึกที่เขานั่งอยู่นั้น และพวกเขาเห็นบางสิ่งที่คล้ายเปลวไฟ ลักษณะเหมือนลิ้นแผ่กระจายอยู่บนตัวพวกเขาทุกคน พวกเขาทั้งหมดก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงเริ่มต้นพูดภาษาอื่นๆ ตามที่พระวิญญาณทรงให้พูด
พระเจ้าน่ะพาเฮาเว้าแต่ 2,000 ปีพุ้นพี่น้อง บางท่านก็อาจจะคิดว่า อ้าว ผมก็หากะเกิดมาอายุบ่พอเท่าไหร่ อันนั้นแหละแต่ 2,000 ปีพุ้น โอ้ย มันเป็นไปบ่ได้ดอก <laughs> ฤทธานุภาพนะ อยู่กับพี่น้องนะ ภาษาแปลกๆ ก็อยู่กับพี่น้องนะ อยู่ไสแหละ อยู่ในเลือดของพี่น้องนะ เลือดของพี่น้องนี่มาแต่ 2,000 ปีพุ้น เลือดบริสุทธิ์นะ ที่พระเยซูตายเพื่อบาปกรรมของมนุษย์เฮาเนี่ย ภาษาแปลกๆ กะพระเจ้าก็พาเว้าแหละ แต่ 2,000 ปีพุ้น เพราะฉะนั้น ผมจึงได้เว้าว่า พี่น้องผู้ที่ว่าบ่เข้าใจนี่คือตาบอดใจ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสารพัดนี่ พวกเฮามีแหละ พระบิดาน่ะเฮ็ดให้เฮาสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง โดยรอยเขียนของพระเยซู อยู่ใน 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 24
1 เปโตรบทที่ 2 ศิลาที่มีชีวิต พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปทั้งหลายของเรา ไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราจะตายต่อบาปได้ และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์ พวกท่านจึงได้รับการรักษาให้หาย
สำเร็จแล้วพี่น้อง แล้วก็พระเยซูก็ได้บอกอยู่ในพระคัมภีร์อันน่ะ มาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 17 ผู้ที่เชื่อในเฮาเนี่ยนะ เขาจะขับผีออกได้ เขาจะเว้าภาษาแปลกๆ
มาระโกบทที่ 16 มีคนเชื่อที่ไหน หมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น คือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆ
1 โครินโตบทที่ 14 ข้อที่ 2 เพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่พูดภาษาแปลกๆ ได้ ไม่ได้พูดกับมนุษย์ แต่ทูลต่อพระเจ้า เพราะว่าไม่มีมนุษย์คนใดเข้าใจได้ แต่เขาพูดเป็นความลึกลับฝ่ายจิตวิญญาณ ເຫັນບໍ່? ການເວົ້າພາສາແປກໆນີ້ນະ ທີ່ວ່າເວົ້າກັບທູດສະຫວັນນີ້ນະ ບໍ່ມີຜູ້ໃດເຂົ້າໃຈ. ຢ່າລືມ ພາສາແປກໆນີ້ມີສອງຢ່າງນະພີ່ນ້ອງ. ຢ່າງໜຶ່ງນະ ເວົ້າກັບທູດສະຫວັນ ແລະ ຢ່າງທີສອງນະ ພາສາແປກໆ ເວົ້າກັບມະນຸດ. ຢູ່ໃນ 1 ໂຄລິນໂທ ບົດທີ 13 ຂໍ້ທີ 1 ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນນີ້ ຕອນນີ້ນີ້ທ່ານເປົາໂລເວົ້າກ່ຽວກັບອັນນ່າ ຄວາມຮັກ. แม้ข้าพเจ้าจะพูดภาษาแปลกๆ ที่เป็นภาษามนุษย์ หรือภาษาทูตสวรรค์ได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง ອັນນີ້ແຫຼະ ພາສາແປກໆນີ້ມີຢູ່ສອງຢ່າງ ຢ່າລືມພີ່ນ້ອງ. ຢ່າງທີໜຶ່ງນະ ພາສາຂອງມະນຸດ ມະນຸດເວົ້າກັນນີ້ນະ ພາສາອັງກິດກັບພາສາເຮົານີ້ແປກກັນແຫຼະ. ພາສາມົ້ງ ພາສາອັນນ່າ ຄົນພີ່ນ້ອງອັນນ່າ ຊາວບລູ ກັບພາສາເຮົານີ້ແປກກັນແຫຼະ. ອັນນີ້ຄວາມໝາຍທີ່ວ່າພາສາແປກໆ ຢ່າລືມພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ແມ່ນວ່າເວົ້າພາສາແປກໆ ແລະແມ່ນພາສາຂອງທູດສະຫວັນ ມີສອງຢ່າງ ຢ່າລືມ. ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໃຈຢູ່ໃນພະຄຳພີ ຊັດເຈນຢູ່ໃນພາສາອັງກິດ ຢູ່ທີ່ອັນນ່າ ຍອນ ກໍຄືໂຢຮັນບົດທີ 5 ຂໍ້ທີ 2. ที่ริมประตูแกะในกรุงเยรูซาเล็มมีสระน้ำ ภาษาฮีบรูเรียกสระนั้นว่าเบธซาธา ที่นั้นมีศาลาห้าหลัง ເຮົາມາເບິ່ງຢູ່ໃນພາສາອັງກິດບັດນີ້ນະ ຖ້າວ່າເຮົາຈະອ່ານແຕ່ພາສາລາວ ຫຼື ພາສາໄທນະ ຈະບໍ່ຊັດເຈນ. ຢູ່ໃນພາສາອັງກິດນີ້ There is at Jerusalem by the sheep market a pool, which is called in the Hebrew tongue ນີ້ລະ Bethesda having five porches. ອັນນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ພາສາແປກໆ ພາສາຂອງລີ້ນນະ ຢ່າລືມ. ໃນສະໄໝກ່ອນນະ ເຂົາເວົ້າພາສານີ້ແມ່ນທັງເນາະ. ສະໄໝແຕ່ກີ້ນະ ເຂົາໃຊ້ນະ ທັງນີ້ເປັນພາສາ ທີ່ຊັດເຈນຢູ່ດຽວນີ້ນີ້ ໂຊວຽດກັບອັນນ່າ ຢູເຄຣນຍັງໃຊ້ທັງຢູ່ເດ້. Язык ນີ້ແປວ່າຫຍັງລະ? ແປວ່າລີ້ນ. ສົມມຸດຂ້ອຍເວົ້າພາສາລາວນີ້ນະ Я говорю по-лаосски язык. Язык ນີ້ແມ່ນລີ້ນ ລີ້ນຂອງລາວ. Я говорю по-английски язык. ຄັນພາສາອັນນ່າ ຍີ່ປຸ່ນເດ້ຊະ Я говорю по-японский язык. ພາສາຈີນເດ້ຊະ Я говорю китайский язык ບໍ່ແມ່ນ Chinese язык ເດ້. <laughs> ອັນນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຄຳທີ່ວ່າທັງນີ້ເປັນພາສາ. ອັນນີ້ລະຄົນຢູ່ໃນໂລກນີ້ພາກັນງົງ ງົງໄປໝົດນະ. ທີ່ເພິ່ນພາກັນງົງຢູ່ນີ້ ຢູ່ໃນຂໍ້ໃດ? ຢູ່ໃນຂໍ້ທີອັນ 13 1 ໂຄລິນໂທ ບົດທີ 14 ຂໍ້ທີ 13. 1 ໂຄລິນໂທ ບົດທີ 14 ຂໍ້ທີ 13 ເຫດສະນັ້ນ ໃຫ້ຄົນທີ່พูดภาษาแปลกๆ อธิษฐานว่าเขาจะสามารถแปลได้ด้วย ພາສາແປກໆ ໃຫ້ຄົນທີ່ເວົ້າພາສາແປກໆນັ້ນນະ ພາສາຂອງມະນຸດ ມະນຸດເວົ້າກັນນີ້ນະ ມາອະທິຖານ ແລະໃຫ້ເຂົາແປໄດ້ ບໍ່ແມ່ນໃຫ້ຄົນອະທິຖານພາສາແປກໆເດ້ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ມາເບິ່ງຢູ່ໃນພາສາອັງກິດນີ້ ຊັດເຈນເລີຍພີ່ນ້ອງ. 1 ໂຄລິນໂທ ບົດທີ 14 ຂໍ້ທີ 13 Wherefore let him that speaketh in an unknown tongue pray that he may interpret. ແຈ້ງ ໃຫ້ຄົນເວົ້າພາສາແປກໆ ອະທິຖານ ແລະ ໃຫ້ເຂົາແປໄດ້ພາສາຂອງມະນຸດ ມະນຸດເວົ້າກັນນີ້ນະ. ຢູ່ໃນນີ້ນີ້ນະ 1 ໂຄລິນໂທ ບົດທີ 14 ຂໍ້ທີ 13 ນີ້ ທ່ານເປົາໂລບໍ່ໄດ້ເວົ້າວ່າ Wherefore let him that pray in an unknown tongue pray that he may interpret. ທ່ານເປົາໂລບໍ່ໄດ້ເວົ້າແນວນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ທ່ານເປົາໂລເວົ້າຊັດເຈນ Let him that speak in an unknown tongue pray that he may interpret. ພາສາຂອງມະນຸດ. ຢູ່ໃນພາສາລາວນີ້ນະພີ່ນ້ອງ 1 ໂຄລິນ ບົດທີ 14 ຂໍ້ທີ 13 ເພາະສະນັ້ນ ຜູ້ປາກພາສາແປກໆໄດ້ນັ້ນ ຄວນອ້ອນວອນຂໍໃຫ້ຕົນສາມາດແປໄດ້ດ້ວຍພາສາຂອງຕົວເອງ ແລະ ຈະອະທິຖານຕົວເອງເຮັດຫຍັງ? ພາສາຂອງຕົວເອງນີ້ເວົ້າອອກໄປ ອະທິຖານອອກໄປນີ້ແຫຼະ ກໍແປໂລດແຫຼະ. <laughs> ອັນນີ້ແລ້ວ ຜົມຈຶ່ງໄດ້ວ່າ ຜົມຈະສອນຄົນຕາບອດ ບໍ່ແມ່ນຕາບອດອັນນ່າ physical ເດ້ ຕາບອດໃຈ ບໍ່ເຂົ້າໃຈເລື່ອງພະຄຳພີນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າພີ່ນ້ອງຢາກຈະເຂົ້າໃຈນະ ພີ່ນ້ອງນະຕ້ອງເວົ້າພາສາແປກໆ ອະທິຖານ ໃຫ້ພະວິນຍານບໍລິສຸດນະແປໃຫ້ເຮົານະ ເລື່ອງພະຄຳຂອງພະເຈົ້ານະ. ຖ້າພະວິນຍານບໍລິສຸດນີ້ບໍ່ແປໃຫ້ເຮົານະ ຈະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃຈດອກ. ອັນນີ້ຜົມເວົ້າເລື່ອງຄວາມຈິງເດ້. ເມື່ອກ່ອນ ຜົມເຄີຍຮຽນນຳອາຈານແອນດຣູ ວໍແມັກ. ອາຈານແອນດຣູ ວໍແມັກກໍໃຫ້ແປຄືກັນ. ບັດນີ້ແຫຼະ ຫຼັງຈາກພະວິນຍານບໍລິສຸດນະສອນຜົມນີ້ນະ ຜົມມາສຳນຶກໄດ້ ພາສາແປກໆນີ້ມັນມີຢູ່ສອງຢ່າງ ອັນນີ້ນະ. ແລະເທື່ອທີສອງນີ້ ທ່ານເປົາໂລໄດ້ບອກອີກ ເທື່ອທີສອງນະ. ເທື່ອທີໜຶ່ງນະ ຢູ່ໃນ 1 ໂຄລິນໂທ ບົດທີ 14 ຂໍ້ທີ 2 ແລ້ວກໍເທື່ອທີສອງນີ້ ທ່ານເປົາໂລກໍໄດ້ບອກອີກ ຢູ່ໃນຂໍ້ທີ 14 ນີ້ນະ. ເພາະຖ້າຂ້າພະເຈົ້າອະທິຖານເປັນພາສາແປກໆ ຈິດວິນຍານຂອງຂ້າພະເຈົ້າອະທິຖານກໍຈິງ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍໄມ່ເຂົ້າໃຈ. ເຫັນບໍ່? ທ່ານເປົາໂລນະອະທິຖານ, ຈິດວິນຍານຂອງທ່ານເປົາໂລນະອະທິຖານ, ທ່ານເປົາໂລກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ໃນເມື່ອວ່າທ່ານເປົາໂລບໍ່ເຂົ້າໃຈ ແລະພີ່ນ້ອງນະເຂົ້າໃຈແນວໃດວ່າທ່ານເປົາໂລນະໃຫ້ແປພາສາແປກໆຂອງທູດສະຫວັນ? ຢູ່ໃນຂໍ້ທີ 2 ເພິ່ນກໍເວົ້າແຈ້ງແລ້ວ. ອັນນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວຜົມເຄີຍອະທິບາຍໄປແລ້ວເລື່ອງພາສາແປກໆນີ້, ແຕ່ວ່າຫາກບໍ່ມີຜູ້ໃດຈະງ່ຽງຫູຟັງ ແລະກໍຈະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃຈນະ. ແລ້ວມາເບິ່ງຢູ່ໃນອັນນ່າ ກິດຈະການບົດທີ 2 ຂໍ້ທີອັນນ່າ 6 ເລື່ອງທີ່ວ່າເພິ່ນໃຊ້ language ນີ້ນະ ມີເທື່ອດຽວເທົ່ານັ້ນ ຢູ່ໃນພະຄຳພີໃໝ່ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຄົ້ນຫາເລີຍວ່າ language ນີ້ມັນມີຢູ່ທີ່ໄຫນແດ່. ຢູ່ໃນອັນນ່າ ກິດຈະການບົດທີ 2 ຂໍ້ທີ 6 เมื่อมีเสียงอย่างนั้น เขาทั้งหลายจึงพากันมาและฉงนสนเท่ห์ เพราะต่างคนต่างได้ยินพวกเขาพูดภาษาของตัว ກໍຄືຂອງຕົນ ຂອງຕົນນັ້ນແຫຼະ. ເຮົາມາເບິ່ງຢູ່ໃນພາສາອັງກິດນີ້ນະ Now, when this was noised abroad, the multitude came together and were confounded, because that every man heard them speak in his own language. มีแต่อยู่ບ່ອນດຽວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຫາເລີຍ ຢູ່ໃນພະຄຳພີໃໝ່ນີ້ນະ. ມີແຕ່ຢູ່ໃນອັນນ່າ ກິດຈະການບົດທີ 2 ຂໍ້ທີ 6 ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຂໍ້ທີ 8. ทำไมเราทุกคนถึงได้ยินพวกเขาพูดภาษาของบ้านเกิดเมืองนอนของเรา ຢູ່ໃນນີ້ບໍ່ໄດ້ວ່າ language ເດ້ບາດນີ້ນະ. And how hear we every man in our own tongue ເຫັນບໍ່? Wherein we were born. ບໍ່ໄດ້ເວົ້າ language ໄດ້ບາດນີ້ນະ. ອັນນີ້ແຫຼະ ຢ່າງົງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພາສາແປກໆນີ້ມີຢູ່ສອງຢ່າງນະ. ຢ່າງໜຶ່ງເວົ້າກັບທູດສະຫວັນ ບໍ່ມີຜູ້ໃດແປໄດ້ ບໍ່ມີຜູ້ໃດເຂົ້າໃຈ ກໍສະແດງວ່າບໍ່ມີຜູ້ໃດແປໄດ້. ຢ່າງທີສອງນີ້ ພາສາແປກໆຂອງມະນຸດ. ອັນນີ້ແຫຼະ ສະໄໝແຕ່ກີ້ເນີ້ຍ ເຂົາໃຊ້ tongue ນີ້ເປັນພາສານະ. ພາສາອັງກິດນີ້ເປັນພາສາຂອງຝຣັ່ງອາເມລິກາ. ຜົມກໍງົງວ່າເປັນຫຍັງລະ ຝຣັ່ງອາເມລິກາເຂົາບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າ tongue ກັບ language ນີ້ນະ. ຜົມກໍງົງຄືກັນ ພາກັນງົງກັນໄປໝົດທັງໂລກເລີຍ. <laughs> ດຽວຜົມຈະມາເວົ້າເປັນພາສາອັງກິດອີກ. ເຖິງແມ້ຜົມຈະເວົ້າພາສາອັງກິດນີ້ບໍ່ຊັດເຈນ ເວົ້າຊື່ຄົນກໍຍັງບໍ່ຖືກແລ້ວນະ ການ pronunciation ນີ້ ແຕ່ກໍຕາມ ຜົມພໍຈະເຂົ້າໃຈແດ່ນິດໜ້ອຍ. ຕອນນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງພໍຈະເຂົ້າໃຈແລ້ວຫຼືຍັງ? ຖ້າຫາກຜູ້ໃດສົນໃຈ ຖ້າຫາກຜູ້ໃດພ້ອມນະ ຈະຮັບບັບຕິສະມາທາງພະວິນຍານບໍລິສຸດ ຜົມຈະໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ຮັບນະ ຜູ້ໃດຕ້ອງການຈະເວົ້າພາສາແປກໆ ຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າໃຈແລ້ວວ່າພາສາແປກໆນີ້ ທ່ານເປົາໂລໃຫ້ແປນະ ແມ່ນພາສາຂອງມະນຸດນະ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈຄືແນວນັ້ນ ແລະໃຫ້ໝັ້ນໃຈເລີຍວ່າ ເລື່ອງການເວົ້າພາສາແປກໆນີ້ ບໍ່ແມ່ນພາສາຂອງຜີນະ. ຜີກໍເວົ້າພາສາແປກໆ ແຕ່ວ່າທີ່ວ່າເຮົາຮັບເອົາຈາກພະເຢຊູນີ້ເປັນພາສາຂອງພະເຈົ້ານະ ພີ່ນ້ອງນະ. ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງນະເວົ້າຕາມນະ ຕາມຕານິນນີ້ ຕານິນຈະພາເວົ້າ. ທີ່ວ່າຜົມຈະພາພີ່ນ້ອງເວົ້ານີ້ ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າ ເວົ້າຢ່າງນີ້ນີ້ຖືກຕ້ອງຕາມພະຄຳພີ ອັນນີ້ແລ້ວແຕ່ເຮົາຈະພາເຂົາເຈົ້າຮັບນະ ແລ້ວແຕ່ທ່ານ ແລ້ວແຕ່ທ່ານອາຈານທີ່ຈະໃຫ້ເຂົາຮັບເອົາພາສາແປກໆ ບໍ່ແມ່ນວ່າຢ່າງນີ້ນີ້ຖືກຕ້ອງ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນແນວນັ້ນ ແຕ່ວ່າເກີດຜົນມາແລ້ວກໍມີ ອັນນີ້ນະ ຢູ່ເມືອງລາວ ທີ່ໃຫ້ຮັບບັບຕິສະມາທາງພະວິນຍານບໍລິສຸດນີ້ນະ ມີຫຼາຍໆຄົນທີ່ເກີດຜົນ. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຍົກມືຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ນີ້ນະ ແລ້ວກົ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງ ເປັນຫຍັງກົ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງ? ເພາະວ່າພະບິດານີ້ຢູ່ໃນນີ້ <laughs> ເພາະສະນັ້ນກົ້ມເວົ້າກັບພະບິດາ. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເວົ້າຕາມເດີ. ພະບິດາເຈົ້າຂ້າ ຂອບພະຄຸນພະອົງ ທີ່ພະອົງສົ່ງພະເຢຊູມາຕາຍເພື່ອບາບກຳຂອງຂ້ານ້ອຍ. ພະເຢຊູເອີຍ ຂ້ານ້ອຍຕ້ອງຂໍອະໄພຍະໂທດສຳລັບບາບກຳຂອງຂ້ານ້ອຍ. ຂອບພະຄຸນພະອົງ. ຕອນນີ້ຂ້ານ້ອຍບໍ່ມີບາບບໍ່ມີກຳແລ້ວ ພະອົງເຈົ້າຂ້າ. ຂ້ານ້ອຍເຊື່ອວ່າພະເຢຊູເປັນພະເຈົ້າ. ຂ້ານ້ອຍຈະຮັບເອົາພະເຢຊູນີ້ເປັນພະເຈົ້າຂອງຂ້ານ້ອຍ ພະອົງເຈົ້າຂ້າ. ພະບິດາເຈົ້າຂ້າ, ຂອບພະຄຸນພະອົງທີ່ພະອົງໄດ້ໃຫ້ສິດ ແລະ ອຳນາດໃຫ້ແກ່ຂ້ານ້ອຍ. ຂ້ານ້ອຍຈະຮັບເອົາສິດ ແລະ ອຳນາດຂອງພະອົງ ພະອົງເຈົ້າຂ້າ. ຂ້ານ້ອຍເຊື່ອວ່າພາສາແປກໆນີ້ເປັນລິດເດດຂອງພະອົງ ຢູ່ໃນກິດຈະການບົດທີ 1 ຂໍ້ທີ 8 ພະອົງເຈົ້າຂ້າ. ຂ້ານ້ອຍຈະເວົ້າພາສາແປກໆ ພະອົງເຈົ້າຂ້າ ເພື່ອຮັບເອົາພະວິນຍານບໍລິສຸດ ແລະ ຮັບເອົາລິດເດດຂອງພະອົງ ພະອົງເຈົ້າຂ້າ. ຂ້າພະອົງຂໍມາໃນນາມພະເຢຊູຄຣິດ. ແລະ ພີ່ນ້ອງເລີ່ມເວົ້າພາສາແປກໆ. ພາສາແປກໆນີ້ເວົ້າງ່າຍທີ່ສຸດ. ຢູ່ໃນລີ້ນຂອງເຮົານີ້ນະ ຕີງຂຶ້ນມາ ແບບນີ້ນີ້ ຫຼືວ່າຈະຟັງຄົນເວົ້າຢູ່ທາງຂ້າງຂອງພີ່ນ້ອງນີ້ນະ ເວລາຮັບເອົາພາສາແປກໆນີ້ນະ ຫຼືວ່າສອນຄົນເວົ້າພາສາຕ່າງດ້າວ ຄືວ່າຟີລິບປິນບໍ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເວົ້ານຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
พระบิดาเจ้าข้า เทพลังของพระองค์ลงมาหาพี่น้องผู้รับเอาภาษาแปลกๆ ດຽວນີ້ພະອົງເຈົ້າຂ້າ ເທລົງມາພະວິນຍານບໍລິສຸດ ພະວິນຍານບໍລິສຸດ ໄຟຂອງພະອົງເຜົາລົງມາ ອອກໄປໃນນີ້ ຜີມານຊາຕານ. ຕອນນີ້ຂ້າພະອົງໄດ້ສິດ ແລະ ອຳນາດຂອງພະອົງ ໄດ້ລິດເດດຂອງພະອົງ ໄດ້ໄຟຂອງພະອົງແລ້ວ ພະອົງເຈົ້າຂ້າ. ຂ້າພະອົງຂໍສັນລະເສີນພະອົງ ຂອບພະຄຸນພະອົງ ຂໍມາໃນນາມພະເຢຊູຄຣິດ ເອເມນ ຮາເລລູຍາ. ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບແລ້ວເດີ ພະວິນຍານບໍລິສຸດ. ເປັນແນວໃດ ພີ່ນ້ອງມີຄວາມຮູ້ສຶກແນວໃດ? ຜູ້ລາງຄົນກໍບໍ່ມີຄວາມຮູ້ສຶກດອກພີ່ນ້ອງ ຜູ້ລາງຄົນກໍມີຄວາມຮູ້ສຶກ ແຕ່ວ່າເວລາເຮົາຮັບແລ້ວນີ້ ເຮົາໄດ້ແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງໝັ້ນໃຈນະ. ເມື່ອວ່າຮັບເອົາຈາກອັນນ່າ ພະເຢຊູນີ້ ບໍ່ຄືຮັບເອົາຈາກອັນນ່າ ຜີມານຊາຕານ ຄືພີ່ນ້ອງທີ່ອັນນ່າ ຮັບເອົາພາສາແປກໆ ເປັນໝໍຜີ ໝໍເຫຍົາ ໝໍອີສັງຢູ່ບ້ານເຮົານັ້ນນະ ຄືຫົວໜ້າຜີກໍແມ່ນອັນນ່າ ອີຕາຫຍັງອັນນ່າ ຢູ່ບ້ານເຮົານັ້ນນະ ອັນນັ້ນກໍຫົວໜ້າຜີ ຜົນສຸດທ້າຍມາເປັນອັນນ່າ ອຳມະພຶກອຳມະພາດ ເຫັນບໍ່? ການນະທີ່ຮັບເອົານຳຜີນະ ມັນເປັນແນວນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຮັບເອົາຈາກພະເຢຊູນີ້ ຜີມັນຢ້ານ. ມື້ນີ້ເອົາແຄ່ນີ້ກ່ອນ ຂໍໃຫ້ພະເຈົ້າອວຍພອນທຸກໆຄົນ. ເອເມນ ຮາເລລູຍາ.